ปลาสวยงามน่ารู้ 10 ชนิดที่พบในแม่น้ำโขง 1. ปลาเทโพ ปลาเทโพเป็นปลาขนาดใหญ่ส่วนหัวและปากมน ลำตัวสีเทาคล้ำอมน้ำตาล มีแต้มสีดำที่โคนครีบอก มีชื่ออื่นที่เรียกตามท้องถิ่นอาทิเช่น ปลาหูดำ ปลาปึ่งเป็นต้น 2. ปลายี่สกไทย ปลายี่สกไทยหรือปลายี่สกหรือปลาอีสก มีลำตัวเรียวยาวแบนข้างเล็กน้อย หัวค่อนข้างโต ลำตัวสีเหลืองมีแถบสีดำพาด7เส้นตามแนวยาว ตาสีแดง 3. ปลาแคยักษ์ ปลาแคยักษ์หรือปลาแคควาย เป็นปลาที่มีส่วนหัวแบน มีหนวดยาวใหญ่เป็นแผ่น ไม่มีเกล็ด ลำตัวเป็นลายด่างสีน้ำตาลสลับดำ อาศัยอยู่ตามแม่น้ำสายหลัก มีสถานะการอนุรักษ์คือใกล้สูญพันธุ์ 4. ปลาหมูข้างลาย ปลาหมูข้างลายหรือปลาหมูทอก หรือเขี้ยวไก่ มีลำตัวป้อมเรียวแบนข้าง ลำตัวเหลืองแถบเขียว จะงอยปากเล็กเรียว มีเงี่ยงแหลม ปลายแยกเป็นสองแฉกอยู่หน้าตา มีริ้วสีน้ำเงินเข้มพาดขวางลำตัวราว 11-14 แถบ คล้ายลายเสือ 5. ปลาแรดเขี้ยว ปลาแรดเขี้ยวเป็นปลาแรดแม่น้ำโขง เป็นปลาที่มีลำตัวกลมรูปไข่ แบนข้าง ส่วนท้ายกว้างตาเล็ก หน้าผากโค้ง ลำตัวมีสีน้ำตาลแดงคล้ำ ข้างลำตัวมีจุดประสีคล้ำหรือเป็นลายขวาง ริมฝีปากไม่สามารถสบกันจนสนิท จนทำให้เห็นฟันในปาก ปลาแรดเขี้ยวมีถิ่นอาศัยที่แม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาเท่านั้น ส่วนสถานะการอนุรักษ์คือใกล้สูญพันธุ์จากแหล่งธรรมชาติ 6. ปลาน้ำเงิน ปลาน้ำเงิน มีชื่อที่เรียกตามท้องถิ่นคือปลาเนื้ออ่อนหรือปลานาง เป็นปลาที่มีลำตัวเรียวยาวและแบนข้าง ไม่มีเกล็ด พื้นลำตัวสีขาวเงิน ส่วนหลังมีสีดำอมเขียว หัวแบนสั้น และตาเล็ก ปากค่อนข้างกว้าง มีฟันแหลมคมทั้งบนและล่าง ไม่มีครีบหลัง ครีบหางยาวเป็นแฉกเว้าลึก ปลาน้ำเงินอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำไหล พบในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำโขง 7. ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวมีรูปร่างค่อนข้างเพรียว ลำตัวค่อนข้างกลม ส่วนหัวและจะงอยปากยื่นยาวปากกว้าง ไม่มีหนวด ตาโตเกล็ดใหญ่ ลำตัวมีสีน้ำตาลอ่อน ด้านหลังสีคล้ำ มีแถบสีดำพาดตามแนวยาวของลำตัว ขนาดโตเต็มที่ยาวประมาณ 30 เซนติเมตร ปลาซิวอ้าวมีถิ่นอาศัยตามแม่น้ำแม่กลองจนถึงแม่น้ำโขง 8. ปลาบ้า ปลาบ้าเป็นปลาที่มีรูปร่างยาว ลำตัวค่อนข้างกลม มีเกล็ดขนาดใหญ่ ลำตัวมีสีน้ำตาลอมเหลือง ครีบหางสีแดงสดหรือชมพู ครีบอื่นสีแดงจาง มีชื่ออื่นที่เรียกตามท้องถิ่นเช่น ปลาโพง ปลาแซมบ้าเป็นต้น 9. ปลาตองลาย ปลาตองลายมีลำตัวแบนข้างมาก ลำตัวสีขาวเงิน เกล็ดเล็ก ละเอียด มีจุดสีดำกระจายประปรายทางด้านข้างลำตัว ด้านล่างมีลายสีดำพาดตามขวางจนถึงครีบก้น 10. ปลาแดงหรือนางแดงหรือเนื้ออ่อน เป็นปลาที่มีลำตัวยาวแบนข้างตาโต ปากกว้าง ตัวค่อนข้างใส และมีสีเงินวาวอมแดงเรื่อ